สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวไดร์เป่าผมไร้สายนะครับ ของยี่ห้อ Kawa รุ่น D one Pro นะครับสำหรับใครที่มีปัญหานะครับ เวลาเราใช้ไดร์เป่าผมไร้สายเนี่ยต้องยืนประจำตามปลั๊กนะครับ ห้ามเดินไปนู่นไปนี่นะครับ หรือแม้แต่ว่าถ้าสมมติว่าห้องของเราเนี่ยมันไม่มีปลั๊กเนี่ยมันก็จะไม่สามารถใช้ไดร์เป่าผมได้นะครับ ปัญหานั้นนะครับจะหมดไปเลยนะครับ ถ้าหันมาใช้เจ้าตัวไดร์เป่าผมไร้สายของยี่ห้อ Kawa ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับมันจะมีแบตอยู่ในตัวด้วยนะครับ ก็คือชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้ได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง หก ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้อ่าสามารถพกออกไปข้างนอกได้นะครับ หรือว่าถ้าใช้เป็นแบบมีสายธรรมดาเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็เสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีอะแดปเตอร์แถมให้นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับชาร์จแบตนะครับ ก็ใช้ไปชาร์จไปได้เลยนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นแบบไร้สายก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะครับอ่าอันนี้นะครับก็ดีไซน์ให้มันตั้งได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู นี่นะครับ อันนี้เป็นลมร้อนนะครับอ่ารุ่นนี้นะครับ โหมดไร้สายเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งลมร้อนแล้วก็ลมเย็นนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์แถมมาให้นะครับอ่าอันนี้นะครับก็จะออกแบบดีไซน์ให้มันตั้งได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้ที่บ้านได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเป่าผมนะครับ ตอนเป่าผมก็จะเดินไปที่ไหนก็ได้นะครับ หรือว่าสามารถพกพาไปข้างนอกนะครับ เช่นใช้เป่าผมในรถนะครับ หรือแม้กระทั่งไปแคมป์นะครับ ก็สามารถพกเจ้าตัวนี้ไปได้เลยนะครับ ก็สามารถเป่าผมได้นะครับ เช่นแบบไปออกเดินป่า แล้วก็ไปตั้งแคมป์แล้วก็เป่าผมได้เลยนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับแบตก็ทนนะครับ สามารถใช้ต่อเนื่องสูงสุดถึง หก ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับอ่าโอเคครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดของผมนะครับ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมผ่านทางเพจใน Facebook ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ